สวัสดีครับพี่น้องมา ได้ยังแม่มื้อนี้
ได้ตำปูม้าสดๆให้พ่อใหญ่เพชรพี่น้องค่ะ
ผักกับห่อกระถินพี่น้อง
ซื้อมากิโลหนึ่ง
เม็ดกระถินหอมปอม
แบ่งตำเพิ่นครึ่งโลครึ่งโลก็ไว้ให้ข่อยกับน้องลิลลี่พี่น้องค่ะ
วันนี้ได้บักมะระขี้นกบักปักไส้บ้านเฮา
ให้เพิ่นกินก่อนเพิ่นอยากกินแบบนี้ก็จัดให้เพิ่นก่อนเฮากินทีหลังก็ได้หน้าร้านเฮา
อืม มาพี่น้องมา
เนาะพี่น้อง ให้บ่าวเพชรกินก่อนซะ
แม่มันได้ยังกิน
ข่อยแพงผัว
<laughs>
พ่อแม่นั้นเราไปตลาดกับร้านก็ตักซื้อข้าวต้มขนมกินแล้วมันหลบหูจักอยากพี่น้องค่ะ
จงไปอยู่เห็นว่ากอะไร
แม่น
แม่กระถินพี่น้อง
เออให้เพิ่นกินก่อน เอาบ่เข่าเอามาให้น้าสาวแล้วเอาติดหน่อยได้บ่
อืมมาพี่น้องมา อืมสดๆเลย ได้หมักวัดไส้ครับ หอมปอมกับกระถินพี่น้อง
พี่มายืนค่อยพี่
อืมสุดยอดอีหลีเนี่ยวันนี้
เป็นติดเลยเขาบ่ลืมหอยไว้เด้อหมดเด้อ
อืม
เอา
วันน่ะเผาพร้อมเลยพี่น้องโอ้ยแมงวันเลยพี่น้อง
เขาเมื่อวันนี้เป็นตะนาย
อืม แม่จำมึงน้ำแซ่บบ่
โอ้ยน้องนั่นนะจำเนาะ
<laughs>
เพิ่นเฮ็ดเองเด้อนี่พี่น้อง
อืม
อืม
จะได้เล่ม เบิ่ง จังได
อืมไข่อยู่ค่ะ ไข่อยู่ เกือบเค็มจังน้อยเกือบ
อ่ะ
แล้วเราคิดว่ามันเป็นหนาเค็ม
อืม
มันจุ
มา นี่มันได้กินน้ำมันหน้าดาวบน อืม
กินหอมจุ
อืม ก็ไปตีอ่างเอาเด้อบัดนี้เด้อ อืม
เห็นแบบ เอาไปปิ้งให้ใครอันหนึ่งนั่นนั่งกิน เจ้าจะปิ้งเจ้าก็ปิ้ง
ไข่เลยพี่น้องเอ้ย
มันดิบได้ค่ะแต่บ่ปิ้ง เนื้อปิ้งรส มันสิเป็นมาล่ะ
อืม
เพิ่นแหนมบ่แม่นหมูยอ
น้ำมันซื้อแหนมมาให้ นี่โอหมูยอดใช่ไหมคือมันหยัง
แหนมแหนมหมู
อืม <laughs>
เพิ่นอยากกินแหนมเลยซื้อื
อ
ซื้อร้อยหนึ่งหาอันมื้อเช้านี้
ม ว่างไรก็ทาแป้งเย็นได้อพี่น้องหน้าค่อยเนาะ
โอ้เนาะทาแป้งค่ะเบิ่งดู
อืม
คือตั้งคือลิงก็เถอะวะ
<laughs>
เฮ็ดโกโก้
อืมปั้นแน่นๆ
หน้า หน้าคือลิงมาได้ไหม
<laughs>
บันแดงคือลิงเนาะพี่น้องอ่ะ อืม คืออุลาอุตัง
เขาเล่มจนหมดเลยพี่น้องใช่ไหม อืม
ย่างเตาถ่านแล้วลูกเอ้ยเจ้าไม่ต้องย่างอันนั้นดอก ถ่านไฟเต็มอาญะอยู่ ไปย่างเพียงในหม้อท่าน ย่างเตาถ่านอันนี้มันแซ่บมันหอมอ่ะ
เรื่องเขาปุ่นเรื่องเขาแล้วพี่น้อง
เออ
อืม มันมันบ่กล้ากินเนาะ
กินละ
อืมพี่น้องเลย
ข้อยกินสุกแล้วมื้อแลงข้อยจังสิเฮ็ดกิน ข้อยสิยำจนปากบานข้อยสิข้อยมักกินยำปูม้า
อืม เพิ่นเอาไว้แล้วพี่น้องสามตัว
อืมอะไรพี่วัน
อืม
ขี่กายไปนี่
นี่กะตีน้ำเด้อพี่น้องเดี๋ยวมา
โอ้เอาอันทานให้เราเอาทานมาให้ทานดังเบิด
อืม เจ้งน้ำมันไปขวัญอยู่เลย โอ้ยแมงวันพี่น้องเลย อืม
เหม็นบ่ปู
บ่เนี่ยแซ่บ รสอยู่
เหลือแต่ตัวแม่
อืม
ก็ออกห่อนในเดี๋ยวนี้ลิ้น ลิ้นค่อยบาด
ปูกับแมงวันเข้ากันเลย
แปรงฟันและ ยาสีฟันทางลิ้น ออกห่อนในเดี๋ยวนี้ กินหยังกับอะไรเผ็ด
อืม
กินเผ็ดอันหนึ่งสิตาย
หอมโป๊ะ ของเข้ากัน
มานาน้อย มานาน้อยจะกินอะไร
อืม มันน้อยกินนม
ย่านให้ว่ายินดีปิ้งปลาทูให้
อืม
ปิ้งปลาทูมานานกินเขาเขาปิ้งปลาทู
โอ้ยแซ่บ หวานดีเนาะแม่เนาะ
กาแฟกับเห็ดเจียวเร็วจางมาละ
อืม
ฝนกระตกแล้วพี่น้องเอ้ย มาหอนเพื่อนพอดีฝนตกไปตลาดมา ฝนไปพรเพชรคุณได้เหมือนนี้
อืม ยังมีปูสดๆเนาะ
ส่งของ ไปส่งของ
ถ้าไปพ่อนเพียมันจะได้ปูสดๆมาก ถ้ามาห้วนกับนี่คือกันกุ้ง
สองมือหอดของ
กุ้งปูปูมีกุ้งกันเนาะอยู่คำห้วนเนาะ
มี
อืม
เอาบ่มีปูมา
อืม
เป็นหมากกระถิน
อืมอืมเอาเรื่องเลย อืม มันจะหัก
ซื้อซอยย่ายแล้วแบบนี้ ซื้อให้ย่ายแน่สามถุงเศร้าบาท
มันใครเนาะ น้ำความไม่ขวัญอยู่พี่เหมือนแม่เลย
กินแล้วนะข้าวกิน
ใคร คอยกินกินเนื้อมัน อืม
เผ็ดหน่อย เผ็ดหน่อย
<laughs> กัน แล้วตาเพิ่น
คือพอค่ะคือพอแน่ ปวดละ
อืม
คือการกับ อายุกัน คุณทิพย์ก็คือกันเนาะพี่น้อง อ่ะคือพอ คือพออันนี้น้อยสองคนนั่นนะ น้องมันยังเกาะ
ไม่เม็ดมัน
น้องเมฟ กับน้องอีหยัง ลืมชื่อแล้วอะ เป็นแมนได้ตอนค่ะ
ดังโล่งลงนะ
คือพออย่างคือพอค่ะ
อืม
เบอร์สองเลย
พ่อ พ่อแม่งาม หน้ากับซ้ำผัวซ้ำแม่
ตัวจริงค่ะ ให้จอ ในทีวีกับในจอมันคือกันเลยเนาะ ตัวจริงเขางามกว่าในจออีกนะ สองผัวเมียเขานะ คือสิตัวต้นน้อยๆผอมๆสูงๆ
อืม คือดาราเนาะ
อืม หนาน้อยๆนะ เบิ่งในคลิปก็คือตัวใหญ่
การเจ็บท้อง
ตัวจริงอะตัวเล็กๆขาวๆ กับบ่ขาวปานใดดอกครับ คนสองสีแบบนั้นค่ะ
ข้าวปุ้นยังยังอุ่มน้ำเขาหมดเลยพี่น้อง
ก็แสบลิ้น
อืม อืมแบบ จะได้ขายเล่มขายก่อนพี่น้อง
คิงเจ้าหูจักเพื่อนประวันอยู่บ่ ฮะ หูอยู่บ่ ฮะ เจ้าน่ะเจ้าขี่รถไปทางประวันเด้อ อันมีทานบ่บ่สิเอา ถ้าได้มากเอาใส่รถมารถสอบหนึ่ง เก็บยานางมานำขอยานางมานำกับสี่หาใบสิบใบก็ได้ ขี่รถไปเพื่อนประวันไปถามประวันมีทานบ่แบบนี้ เอิ้นป้าวันเด้อแต่ไปเอิ้นชาววันเด้อ
นาสาวคือมันเกิดรุ่นเนาะ
อืม เอิ้นป้าวัน
อืม
ชาวมนไหนมาถามมามีทานบ่
ปลาเช็ดปลาข่อย
เขามีก็เอาสองสอบก็ได้ให้เราเอามาส่ง ให้เราเอามาส่งค่ะล่ะ
กระถิน
เอาสองสอบ ทานสำคัญพี่น้องหนาคนแบบนี้
อืม อืม
กินเขากินเขา กินเขากินเขามาทำให้ก่อนนะ กินเขาก็ กินกระทู้กัน
อืมหวาน
เรื่องก็ ตามหากินเขากินทุกคนนี้ เอามาทานนะ
เพิ่นว่าอะไรก็กินข้าวดิเพิ่นว่า ดูเมื่อนี่ถามไปแล้วเนี่ยพี่น้อง เกียงเก่าแล้ว
นี่มันว่าบ้องจะกินคนนั้นนี่
อืมคม
บ้องมัน นี่ปลา
กินต้องระวังนะพี่น้องปูในบาดปากปั๊บเลย
เอาคิงปิ้งปลาให้น้องน้ำลูกตัวหนึ่ง นี่มาหามา มาหามาน้ำข่อยนี่เคลียร์เคลียร์ทานนะ กินเหลือง อ้าว เขาก็ปลามาอยากกินเขาถามหากินเขากินเขา อย่างนี้นะยังพ่อแม่พี่น้องบอกความต้องการไม่ได้อะ
อืม
อ่าอยากกินก็บอกยังเขาบอกก็ได้
อืม
กินเขาก็กินเขากินน้ำก็กินน้ำ นี่แหละ ได้ไง เคลียร์เนี่ยทานไฟนะมันแดงไง
ไข่
มีห่อนะไม่คนจะหนัก
อืม
ห่อน้อยๆนะบวม บวมไงเด้อ กินแบบกินแบบปูไข่เนี่ยขวดปูไข่เนี่ย ว่าไม่ขวดมานี่ละมันไม่ลูก
บ่สุภาพขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ กินปูนของเลอะ บ่สุภาพใดบ่เป็นขอโทษขออภัย
กินเขากินเขากินเขาแล้วไปทำไม ฮะ เดี๋ยวแม่จะขวด แม่จะขวดให้ กินข้าวกินข้าว กินไข่ปูเนาะ หัวมันปูหัวมันปู
อืม
นะ นี่ อร่อย ยัมมี่
พอดีกินเลย
ตัวตัวไข่ปู ไม่เอาไข่มันไปกวนทีหลัง นานจะกินคั่วไข่นะ อันนี้ลูก มันมีผมมีผม อันนี้แม่มีผมให้ลูกผมก็บอกงามแต่ อาบน้ำมาเลยผมเปียก เออกินข้าวกินเดี๋ยวแม่กวน
กินเข่าวกันมา
กินข้าว มันจะกินข้าวปุ้นแต่พอเอ้ย
อืม
กินข้าวปุ้นวะ
เตียงการ์ตูนบนเด้อพี่น้องเด้อ ไม่เป็นได้เบิ่งข่าวก็เป็นห่วงพี่น้องเอ้า ไปเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลเนาะ ขอให้เพิ่นปลอดภัยเด้อ โอ้เป็นแห้งแล้วลูก
จะนั่งเจ้า
อืม เอาเลย ขอให้พี่น้องเขาปลอดภัยเด้อ ไปเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลพี่น้อง
กินหน่อย เออเห็นว่ามันนั่งกินข้าวมาโต
อืม
ก้อนผักหอมกรอบ
เลยครับ อืมเนื้อเต็มเลย อืม เอากินลูกกิน อืม
กินหรอกมัน
มุสุบาพในขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกโป่
นิ้วโป้พี่น้อง
โอ้ไม่ได้เพชรจะทำค่ะ เปลือก
แก้ว
เออ อร่อยไหม กิน กินบอกขัวปูน บอกมันปูมันเอาเขาจำ
เข้าไปรถ
กินข้าวนี่เอาให้แม่ป้อนนะ เอา ออกไปอะไรไหนบอกว่าจะกิน
อืม อืม
อืม บอกกินเลยพ่อ
อืมวันนี้บ่กินเด้พี่น้องมา
มันเป็นปูมันบอกกิน
อืม ไม่กระทิน
อร่อยกระดอกกระเดี่ยคั่วมันปู
อืมหมดพี่น้อง
มันลูกก็กินไหนเถอะ
อืมอาด ไปพี่น้อง
ยังหมดแล้วอยู่เนาะ
อืม มันเคี่ยวกินบ่แซ่บเลยมั้ย เอา เอาอัน ข่อยกินนี่เราจะเอามาให้พี่น้องเบิ่งลูกข่อยก็ได้ อืม <coughs> ไปเบิ่งบ่เดี๋ยวหรือบ่เบิ่ง
มาเบิ่งแล้วกินเลย เอามือกันหน่อยได้
โอเคพี่น้อง
เบิ่งเอาพี่น้อง กินข้าวปุ้นเลยพี่น้องเอ้ยแล้วข้าวปุ้น ใส่น้ำปลาให้จักหน่อย อืม อืมโอ้ แล้วก็อันปูในสระนั่งไปเก็บพี่น้อง อืม อืมแซ่บบ่มันแซ่บก็แซ่บโอเคเนาะพี่น้องเนาะอืม
ครับ